ตลาดแดงทุกวันเลย คนเทรดนะครับ ควรที่จะเทรดยังไง คลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเติ้ลอินชนะสิทธิ์นะครับ กลับมาอัปเดตตลาดหุ้นไทยกันอีกครั้งหนึ่งในรายการคุยหุ้นวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็แน่นอนว่าบรรยากาศในตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังคงเป็นที่อึมครึมอยู่นะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยหลุด low สำคัญลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ low สำคัญของ SET Index ที่เราคุยกันมาตลอดนะครับว่าถ้าหากเซ็ตจะขึ้นต่อไปต่อนะครับบริเวณนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาไม่ควรที่จะหลุดนะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยถ้าหลุดลงมานิดนึงเนี่ยควรที่จะเห็นแท่งเขียวนะครับเราต้องการที่จะเห็นแท่งเขียวในลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับถึงจะเป็นสัญญาณว่าเฮ้ยมันมีแรงซื้อเข้ามาละมันมีแรง bullish เข้ามาละตามหลักการของแท่งเทียนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะเห็นนะครับว่าณวันนี้นะครับณตอนนี้เนี่ย SET Index นะครับยังคงไม่ได้มีลักษณะของแท่งเขียวที่มีแรงสู้นะครับผมดังนั้นนะครับรูปแบบของการกลับตัวจะเกิดขึ้นได้นะครับเราจะต้องการเห็นนะครับการที่เซตเนี่ยสามารถที่จะทำแท่งเขียวแล้วเอาชนะนะครับแถวแถวบริเวณ หนึ่งสามเจ็ดหก ได้นะครับอ่าถ้าตัว SET Index นะครับอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับควรที่จะเกิดแท่งเขียวบริเวณนี้ให้ได้นะครับผมอาจจะหลุดลงไปนิดนึงหรืออะไรก็ตามเป็นไส้ด้านล่างได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำแท่งเขียวขึ้นมาบริเวณนี้นะครับภาพของการลงนะครับแถวแถวบริเวณนี้ถึงจะยังคงเรียกว่าเป็น demand zone อยู่อ่าแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเจอแท่งแดงเนี่ยกดลงมาอีกแท่งหนึ่งนะครับผมภาพเป็นแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหนื่อยครับผมต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับผมแล้วโซนบริเวณนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเซตเนี่ยมันลงต่อไปเนี่ยโซนบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ผมเรียกว่ากลายเป็นตัว supply zone นั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าตรงนี้เนี่ยเขากลายเป็นในส่วนของเอ่อแท่งสีแดงที่เป็นลักษณะยาวลงมาแบบนี้นะครับผมอ่ะไอเดียในการมองตลาดของผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนนะครับสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคุณควรที่จะมีมุมมองเป็นของตัวเองหรือมีวิธีการในการที่เราใช้ในการ observe ตลาดนะครับสังเกตตลาดว่าช่วงนี้ตลาดเนี่ยเขาเคลื่อนไหวยังไงแล้วถ้าช่วงไหนที่เขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยจุดไหนจะเป็นจุดที่เราพิจารณาในการลุยหุ้นเพิ่มในการเทรดฝั่งหน้า long ละหรือว่าในการที่เราเริ่มเข้ามาเทรดหุ้นเก็งกำไรอ่าสำหรับใครที่เป็นสาย day trade นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดสังเกตของตัว SET Index นะครับก็ภาพรวมเนี่ยยังคงดูไม่ดีแล้วก็แรงขายยังคงถูกปกคลุมอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เรามาอัปเดตกันนะครับในส่วนของตัว tfex นะครับสำหรับในส่วนของ set ห้าสิบ นะครับ Index Future นะครับ Series เอช ยี่สิบสี่ จะเห็นนะครับว่าสิ่งที่ผมคุยกันมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่ตลาดเนี่ยยังอยู่โซนบนๆเลยนั่นก็คือเขาเนี่ยเจอแรงเทขายลงมาตลอดเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมย้ำเสมอนะครับว่าระบบของผมเนี่ยเน้นเล่นทางเดียวกับเทรนด์นะครับลูกศิษย์ของผมใน tfex for Living ทุกคนเนี่ยจะรู้ดีว่าผมจะเน้นเล่นทางเดียวกับเทรนด์ดังนั้นถ้าตลาดยังลงอยู่ผมจะ buy at หน้า short นั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนพฤติกรรมของเขานะครับเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในวันนี้เนี่ยตัวฟิวเจอร์เนี่ยก็มีการเปิดนะครับอยู่ในกรอบบริเวณเดิมอ่ะกรอบบริเวณเดิมนั่นก็คือกรอบนี้นะครับในการที่เขาเนี่ยมีการไม่หลุด low เมื่อวานอ่ะพอการที่เขาไม่หลุด low เมื่อวานเนี่ยตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับว่าถ้าหากว่าเขาเนี่ยไม่ได้ลงไปทำลายบริเวณแปดสองสองเนี่ยภาพของการดีดภาพของการเด้งภาพของการขึ้นรายวันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับผมแต่ทั้งนี้คุณจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเทรนด์ขาลงนะครับผมดังนั้นเนี่ยการเทรดอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าเทรนด์มันยังอยู่ในทิศทางนั้นการเล่นทางเดียวกับเทรนด์ก็จะยังได้เปรียบอยู่นะครับผมดังนั้นนะครับถ้าตราบใดก็ตามนะครับที่ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเบรกบริเวณโซนนี้ขึ้นมาได้เนี่ยหรือว่าในบริเวณที่เป็นแนวต้านสำคัญที่สุดเนี่ยคือบริเวณแถวๆแปดสามหก แปดสามเจ็ดนะครับกรอบนี้นะครับถ้าเขายังไม่สามารถที่จะยิงทะลุขึ้นมาได้นะครับผมภาพการลงเนี่ยยังคงเป็นทางที่ได้เปรียบอยู่นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์นะครับถ้าเกิดว่าคนที่จะเล่น sell นะครับผมอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเทรดเนี่ยจะต้องมีระบบนะครับผมอย่างในวันนี้นะครับระบบของผมเนี่ยก็เก็บ win มาได้เล็กน้อยนะครับมี cut loss ไปนิดนึงอ่ามี cut loss ไปเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็มีบวกอยู่อีกไม้หนึ่งนะครับผมอ่าในส่วนของใครที่เทรดนะครับถ้าเกิดว่าจะดูนะจุดสำคัญเลยแนวต้านจุดที่ควรเบรกได้คือแถวๆแปดสามหกนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังเบรกไม่ได้ภาพการเล่นของตัวฟิวเจอร์เนี่ยจะเป็นในลักษณะของการเล่นในกรอบแบบนี้อยู่นั่นเองนะครับผมอาจจะมีลักษณะทางเดินราคาประมาณนี้นะครับผมในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเขาจะขึ้นได้บริเวณนี้ไม่ควรหลุดนะครับควรที่จะยิงผ่าน high นี้ขึ้นไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เลี้ยงขึ้นมานะครับทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าไอ้ตรงเนี้ยบริเวณแถวแถวแปดสามหก แปดสามเจ็ดเนี่ยจะเอาอยู่ไหมนะครับผมถ้าผ่านฉลุยขึ้นไปได้อะเราค่อยมาคุยกันนะครับว่าเฮ้ยมีโอกาสเด้งขึ้นไปถึงตรงไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีทางลุ้นอะไรเท่าไหร่นะครับในการดีดนะครับผมอ่าแนวทางของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องมีจุดเข้าที่ชัดเจนว่าตรงไหนคุณจะเล่น short คุณจะวาง stop loss ยังไงตรงไหนคุณจะเล่น long และคุณจะวาง stop loss ยังไงนี่นะครับคือสิ่งสำคัญของระบบนะครับการวางแผนการเทรดเนี่ยเหมือนกับการดู จี พี เอส ครับแต่การที่คุณมีระบบเนี่ยเปรียบเสมือนคุณเนี่ยเป็นคนขับที่คุณเนี่ยเลือกว่าคุณจะเหยียบคันเร่งคุณจะหักพวงมาลัยยังไงคุณจะเหยียบเบรกตรงไหนอ่านี่คือสิ่งที่แตกต่างนะครับอย่างการวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นการดู จี พี เอส ถ้าคุณรู้ว่า จี พี เอส เนี่ยจุดหมายที่คุณจะไปอยู่ตรงไหน มันก็ง่ายขึ้น แต่ถ้าคุณไม่มีระบบ หรือถ้าคุณขับรถไม่เป็นเนี่ยสุดท้ายคุณก็ไปไม่ถึงเป้าหมายอยู่ดีอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะ ทุกคนจะต้องมีระบบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับในส่วนของหุ้นนะครับอ่ะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน สิ่งที่สำคัญเลยของการติดตามตลาดหุ้นในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ใช่การที่ว่าคุณเนี่ยได้การบ้านหุ้นหรือได้ตัวที่ขึ้น แล้วคุณก็เอาไปเทรดต่อทุกตัวนะครับสิ่งสำคัญเลยของการอัปเดตตลาดช่วงนี้คือคุณต้องการดูพฤติกรรมของหุ้นที่มีความแข็งแกร่ง และเอาเข้าหน้าเทรดอีกทีเมื่อมันถึงเวลาที่เหมาะสมอ่ะอย่างการที่ผมอัปเดตตลาดหุ้นนะครับในช่วงกลางวันเนี่ยการที่ผมทำการบ้านในช่วงบ่ายเนี่ยคือการที่ผมหาว่าตัวไหนเนี่ยที่แข็งแกร่งพอตลาดตัวไหนที่วันนี้มี volume outperform เข้ามาแต่การจะเข้าเทรดจะต้องเข้าหน้าเทรดอีกทีนะครับซึ่งภายในวันถ้าตลาดไม่ดีหรือถ้าหุ้นตัวนั้นไม่ได้มีความชัดเจนเข้าเงื่อนไขของผมก็อาจจะไม่ได้เข้าหน้าเทรดในการเข้าเทรดก็ได้ดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญนะครับที่ทุกคนจะต้องเข้าใจนะครับการทำการบ้านหุ้นในช่วงนี้นะครับในรายการของเราหลักๆเลยคือการที่เรามาสังเกตกันว่าตัวไหนที่มีความแข็งแกร่งกว่าตลาดอ่าแต่คุณต้องเข้าใจว่าตลาดหุ้นถ้าเทรนด์มันอยู่ในขาลงหุ้นมันจะเล่นยากมันคือธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นนะครับต้องเข้าใจตรงกันว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันมีช่วงที่เล่นง่ายกับช่วงที่เล่นยากช่วงที่เล่นยากเราใช้วิธีการสังเกตนะครับส่วนช่วงที่เล่นง่ายเราค่อยลุยเราค่อยจัดเต็มอ่ะคีย์หลักก่อนในการทำการบ้านก็คือประมาณนี้เนาะสำหรับในวันนี้นะครับหุ้นแข็งนะครับที่ติด Top Gainer เข้ามานะครับติด Volume Outperform เข้ามานะครับนั่นก็คือตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นนั่นก็คือในส่วนของ บี ซี นะครับ บี ซี เนี่ยก็เรียกได้ว่าพฤติกรรมเนี่ยเป็นลักษณะของการยิงขึ้นมานะครับแล้วก็มีการทำไส้นะครับก่อนที่จะมีการย่อแล้ววันนี้เนี่ยสามารถที่จะเขียวสวนตลาดขึ้นมาได้นะครับผมดังนั้นนะครับพฤติกรรมของ บี ซี เนี่ยวันนี้บ่งบอกว่าเขาเนี่ยมีการเล่นสู้ขึ้นมานะครับสวนในวันที่ตลาดเนี่ยเป็นขาลงดังนั้นเนี่ย บี ซี นะครับถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับแถวแถวโลบริเวณ หนึ่งจุดสามเจ็ด ไม่ควรหลุดนะครับถ้าจะให้สวยนะครับวันนี้ควรที่จะเบรกแนวต้านแท่งแดงนี้ขึ้นไปได้นะครับผมแถวแถว หนึ่งจุดสี่หก สำหรับ บี ซี นะครับผม ตัวต่อมานะครับในส่วนของ ซี เอส เอส นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการเล่นกันแรงขึ้นมานะครับเมื่อหลายวันก่อนนะครับผมแต่ก็เจอเรียกได้ว่าเช็คบิลนะครับเป็นแท่งแดงยาวลงมานะครับดังนั้นเนี่ยจุดสังเกตสำคัญนะครับนั่นก็คือตรงเนี้ยจะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนที่เขาจะเจอแรงเทขายกดดันดังนั้นภาพของ ซี เอส เอส นะครับถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับควรที่จะเห็นแท่งเขียวขึ้นมายืนแถวๆบริเวณนี้ได้นะครับผมแล้วก็เลี้ยงอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับภาพถึงจะเรียกว่าเป็นการหลุดแล้วดึงกลับนะครับผมนี่ก็คือไอเดียนะครับของในส่วนของ ซี เอส เอส นะครับตัวต่อมานะครับ WPH นะครับก็เป็นหุ้นโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการขึ้นมาสวนตลาดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแต่ก็มีการย่อปรับฐานลงมาละแล้วก็มายืนยืนอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยยืนแถวๆอยู่ที่บริเวณประมาณหกบาทสามสิบนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีแรงซื้อนะครับหรือว่าแรงเก็งกำไรเข้ามานะครับทำให้ เกิดเป็นแท่งเขียวได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยภาพของตัว ดับเบิลยู พี เอช เนี่ยถือว่าวันนี้เป็นสัญญาณที่เขาแสดงให้เราเห็นว่าเป็นพฤติกรรมของการที่เขาเนี่ยแข็งแกร่งกว่าตลาดอ่าแต่หุ้นตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีความปกติเนี่ยพฤติกรรมเขาก็จะไม่ได้วิ่งแบบร้อนแรงแบบซิ่งจ๋าเท่าไหร่นะครับผมจะเป็นออกแนวหุ้นที่เป็นหุ้นเติบโตหุ้นพื้นฐานซะมากกว่านะครับผมดังนั้นเนี่ยภาพรวมของการเก็งกำไรเนี่ยหุ้นในลักษณะนี้อาจจะเหมาะในการที่เป็นหุ้นถือมากกว่าหุ้นถือหุ้นดูงบหุ้นอะไรแบบนี้มากกว่านะครับผมก็จุดสังเกตเลยถ้าเขาอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับวันนี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะปิดต่ำกว่าหกบาทหกสิบนั่นเองนะครับผมสำหรับในส่วนของ ดับเบิลยู พี เอช นะครับ ตัวต่อมานะครับในส่วนของ SAPPE นะครับก็เป็นหุ้นพื้นฐานอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นหุ้นขนาดกลางอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีเรียกได้ว่าเป็นเอ่อ the winner ของใครหลายๆคนเลยนะครับผมเป็นหุ้นของ Run เทนที่ทำผลตอบแทนแบบคำใหญ่ได้ดีเลยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมานะครับผมโดยในวันนี้เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเขามีพฤติกรรมที่แสดงออกว่าเฮ้ยเขามี volume เข้ามานะครับผมในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าในวันนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันคือมี volume เข้ามานะครับในช่วงไหนก็ตามเนี่ยที่เขามี volume สำคัญเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือ volume ตรงนี้มันเกิดโซนไหนถ้า volume มันเกิดในโซนลักษณะของการเบรกกรอบแบบนี้จุดนั้นๆก็จะมีนัยยะนะครับในขณะเดียวกันถ้าการเกิด volume เนี่ยเป็นการเกิดที่บริเวณด้านบนเนี่ยอ่าไอความปลอดภัยเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าส่วนในโซนนี้นะครับเป็นการเกิด volume ในโซนที่เป็นการเบรกกรอบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยก็สามารถที่จะลองเอาไปเข้าหน้าเทรดดูว่าเฮ้ยเรามีหน้าเทรดนี้หรือเปล่าสิ่งสำคัญเลยคือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณมีความรู้แค่ไหนคุณจะได้ผลตอบแทนคุณจะได้เงินคุณจะได้กำไรตามความรู้ที่คุณมีดังนั้นหน้าเทรดไหนที่คุณเล่นเป็นหน้าเทรดไหนที่คุณรู้ว่าคุณเล่นได้คุณค่อยเล่นหน้าเทรดไหนที่คุณไม่รู้คุณไม่แน่ใจคุณเห็นมันขึ้นคุณก็อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าคุณเก็บบันทึกเก็บสถิติและคุณทดสอบคุณดูมันให้มากพอก่อนว่าหน้าเทรดเนี้ยมันได้เงินคุณค่อยนำไปใช้งานอ่านี่ก็เป็นไอเดียที่ผมอยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนเทรด อ่ะตัวต่อมานะครับในส่วนของหุ้นกรีนนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวคือเป็นหุ้นที่วิ่งไวนะครับผมขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมดังนั้นใครเทรดหุ้นลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องมีทักษะนิดหนึ่งต้องมีทักษะนิดหนึ่งนะครับผมจะเห็นนะครับว่าส่วนที่เขามีการจิ้มลงไปหลุดเนี่ยแล้วมีการดึงกลับมาเนี่ยคือแถวแถวบริเวณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพยายามสู้ๆอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยจุดสำคัญเลยของกรีนนะครับแนวรับใหญ่ๆเลยที่เขาไม่ควรหลุดเนี่ยคือแถวแถวบริเวณ หนึ่งจุดสองศูนย์ ประมาณนี้นะครับผม หนึ่งจุดสองหนึ่ง หนึ่งจุดสองศูนย์ ไม่ควรจะหลุดนะครับถ้าหากเขาอยากที่จะคง pattern นะครับว่าอยากที่จะยังสวิงอยู่ในกรอบอยู่หรือว่าอยากที่จะเล่นต่อเพื่อที่จะยิงขึ้นเนี่ย หนึ่งจุดสองศูนย์ ไม่ควรหลุดนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับถ้าอยากจะขึ้นเลยวันนี้นะครับก็ต้องเบรกบริเวณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ให้ได้นะครับผม ตัวต่อมานะครับสำหรับ Pro S นะครับในส่วนของ Pro S เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ามีการถูกทุบลงไปแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับผมวันนี้เนี่ยก็ปิดได้เรียกได้ว่า ceiling เลยนะครับผมก่อนที่วันนี้เนี่ยจะมีการเปิดกระโดดขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็เจอแท่งแดงคลุมไปแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของ Pro S นะครับจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับควรที่จะเบรกบริเวณ หนึ่งจุดเก้าสี่ ได้อ่าตรงนี้เขาก็อยู่ใกล้ๆแถวๆบริเวณที่เรียกว่าเป็นในส่วนของ spread ราคาแถวๆสองบาทแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ติดตามเนี่ยก็ต้องดูกันดีๆเลยนะครับผมเพราะว่าหุ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะเบรกโซนหรือว่า break spread ราคาที่มีนัยสำคัญได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าสายเทรดเนี่ยก็จะชอบนะครับผมน่าติดตามเลยนะครับผมอ่ะตัวต่อมานะครับสำหรับ เอ เอ็ม อาร์ อ่ะ เอ เอ็ม อาร์ ก็เป็นหุ้นที่เราคุยกันนะครับผมว่าพฤติกรรมของหุ้นเนี่ยเวลาที่เขาเกิดแท่งเขียวเนี่ยมันมีลักษณะที่เรียกว่าเอ่อเป็น volume ที่มีการเข้ามานะครับผมแล้วแท่งแดงเนี่ยก็มีการ volume ลดแต่สิ่งที่ผมอยากจะย้ำกับนักเทรดนักลงทุนทุกคนนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะดูได้แต่ในส่วนของกราฟเทคนิคเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำนายอนาคตได้ด้วยการที่เรา confirm แบบชัวร์ๆว่าเกิดแบบนี้แล้วจะวิ่งแบบนี้เท่านั้นเท่านี้นะครับผมเราสามารถที่จะดูสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เพื่อใช้เป็นจุด action โดยระยะทำการที่มันชัวร์เนี่ยมันจะมีระยะของมันอยู่อ่าเช่นถ้าเกิดว่าเราเห็นแท่งเขียวในลักษณะนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยบริเวณแท่งเขียวต่างๆเหล่านี้ที่เป็นในลักษณะของ volume เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันมีแรงกระทำอยู่ที่มันมีการอั้นอยู่แต่ถ้าหุ้นมันขึ้นไปแล้วมันถูกแรงเทขายเข้ามาคุณก็จะต้องวิเคราะห์กราฟใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับมันไม่ได้แปลว่าหุ้นตัวนี้ทำพฤติกรรมที่ดีนะครับเหมือนกับว่าคุณคบกับคนคนหนึ่งคุณคบกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วเขานิสัยดีไปตลอดเลยแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาทำนิสัยที่มันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยสมมุตินะว่าตรงนี้คือนิสัยที่มันไม่ดีของเขาดังนั้นเนี่ยคุณก็จะต้อง mark และแล้วคุณก็จะต้องเรียกได้ว่ามีการระวังตัวเพิ่มเติมแล้วว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันมีสัญญาณที่มันไม่ดีแล้วนะอ่ะนี่คือ key ในการเทรดหุ้นนะครับผมมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณ bias ว่าเฮ้ยมันยังขึ้นอยู่มันยังขึ้นอยู่แล้วคุณก็เทรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้คือสิ่งที่เป็นอะไรที่ทำให้คนที่ใช้เทคนิคส่วนใหญ่เลยเนี่ยตกม้าตายคือคุณคิดว่าการใช้เทคนิคเนี่ยจะสามารถทำให้คุณเนี่ยทำนายอนาคตได้แต่ผมบอกเลยมันไม่ใช่แบบนั้นการใช้เทคนิคที่ถูกต้องนะครับที่แท้จริงนะครับที่มืออาชีพใช้กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตำราระดับโลกหรือเป็นเทรดเดอร์ระดับโลกนะครับผมใช้กันนะครับรวมถึงผมเองก็ใช้แบบนี้ด้วยผมเองก็ศึกษาในแนวทางนี้และใช้ในแนวทางนี้นะครับถ้าใครติดตามกันนั่นก็คือการที่เราเรียกว่า trade what you see not what you think นะครับคือคุณเห็นยังไงคุณเทรดอย่างนั้นคุณเห็นราคาคุณเห็นพฤติกรรมคุณเห็น action ยังไงของตลาดเนี่ยคุณเทรดไปแบบนั้นแต่มันไม่ใช่ว่าคุณไปนั่งมโนว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดรูปแบบนี้แล้วมันจะต้องขึ้นมาแบบนี้เท่านั้นมันจะต้องลงแบบนี้เท่านั้นแบบนั้นคือไม่ใช่นะครับผมดังนั้นนะครับอ่ะสรุปกันคร่าวๆเลยแผนของตัวนี้แผนของตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าวันก่อนหน้าเนี่ยมีการพยายามที่จะขึ้นไปแล้วนะครับผมขึ้นไปแล้วนะครับผม ขึ้นไปแล้วตามจุดที่เราได้คุยกันว่าเฮ้ยมันมี volume ที่มันอั้นอยู่ แต่เจอแท่งแดงกดลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากที่จะ continue นะครับหรืออยากที่จะวิ่งขึ้นต่อไปต่อนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเขาควรที่จะดีดขึ้นมานะครับผมขึ้นมาอยู่แถวแถวกรอบบริเวณจ่อด้านบนนี้นะครับผมหรือถ้าจะให้ดูคร่าวๆนะครับคือเขาควรที่จะเบรกขึ้นมานะครับเหนือบริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อ่ะอันนี้เป็น trick ที่ผมใช้เลยนะ อันนี้เป็น trick ที่ผมใช้เลย คือเขาควรที่จะเบรกขึ้นมานะครับเหนือการย่อที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแผนของในส่วนของ เอ เอ็ม อาร์ นะครับผมตัวต่อมานะครับ MTW นะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเป็นลักษณะของหุ้นที่เพิ่งเข้า ไอ พี โอ มาได้ไม่นานนะครับผมแล้วก็ลงมากองอยู่ที่บริเวณโซนด้านล่างนี้นะครับผมซึ่งพฤติกรรมตอนนี้เนี่ยที่เขากระทำในหลาย ๆ วันที่ผ่านมาเนี่ยคือเขามักที่จะมีการเขียวนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นมาค่อยๆเดินขึ้นมาสวนตลาดนะครับแบบนี้เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยในขณะที่ตลาดเนี่ยเขาเป็นการลงแบบนี้นะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆไต่ขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับผมรูปแบบนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นหุ้นแข็งแกร่งของตลาดนะครับที่สามารถเอาไปสังเกตได้ จุดที่เขาควรจะขึ้นต่อไปต่อนะครับนั่นก็คือ สองจุดสามหก นะครับถ้าหากว่า MTW อยากขึ้นต่อไปต่อ สองจุดสามหก ควรที่จะผ่านได้ และจุดสำคัญที่ไม่ควรหลุดนะครับคือแถวๆบริเวณ สองจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะครับผมถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมจะได้นำเสนอความรู้ดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ